บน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  บนไหมบน บนสูง บน บน บนสูงบน ครับสวัสดีครับวันนี้ก็คุณยายลงเล่นน้ำเลยครับ บนบนยายบน บนสูงบน บนสูง บนไหม ตักบนสูง ครับก็ท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ วันนี้คุณยายก็ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับก็ จะไป เข้าบ้านเหมือนเดิมยาย ก็ทีนี้ก็ไม่มีอะไรจะกินนะครับสถานที่ตรงนี้แห้งแล้งเหลือเกินนะครับก็วันนี้ก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับ ฝากด้วยวัด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคุณยายด้วยนะครับ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ คิดว่าคุณยายก็ขอความเมตตาช่วยเหลือช้างแก่ชรานะครับขอเรียนเชิญแม่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คุณยายก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ เฮ้ยเดินไป ขึ้นไป ไปไหนเนาะ ฮะ กลับมา เฮ้ย ก็คุณยายก็เดินหากินต้นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่นะครับไม่มีตรงนี้ แห้งหมดนะครับเป็นสถานที่น้ำท่วมนะครับคุณยาย ไม่มีอะไรจะกินเลยนะครับก็วันนี้ก็ เปิด ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากแม่ๆทุกท่านนะครับ ดูคลิปชมคลิปนี้แล้วก็ เดี๋ยวเมตตาสงสารนะครับ คุณยายก็ เกี่ยวหญ้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนไม้ไผ่อ่อนๆที่กินได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม subscribe ด้วยนะครับ ให้กำลังใจให้กับคุณยายด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนขอกราบสวัสดีครับ